สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ 7 นะคะ วันนี้วันที่ 7 มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนา ให้ก่อน 2 วันนะคะ วันจันทร์ลาวพัฒนาถึงจะออก แนวทางจะเป็นของลุงส่งที่เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ของลุงส่งแตกบนล่าง เข้าทั้งบนและล่าง ถ้าใครได้ดีใจด้วยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ ให้กำลังใจกับลุงส่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาเฮามาเบิ่งบาดนี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดามจะสัมมนาตัวเลขของลุงส่งให้ฟังเนาะ ของเพิ่นแตกเข้าไป แตกตัวรูดเข้าทั้งบนทั้งล่าง สองตัวแตกบนล่าง บนออก 36 036 เข้าไปเต็มๆ เกือบแตกสามตัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ล่างออก 90 เข้าไปตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ มีไผได้ไผตามของลุงส่งบ่น้อ มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหมคะ เกือบแตกสามตัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของลุงส่งเคยแตกสามตัวมาแล้วเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับลุงส่งจะรู้กันดีเนาะค่ะ เป็นจังใด เป็นจังใด ผู้ใดได้ผู้ใดหมาน คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาแหน่เด้อ ให้กำลังใจลุงส่งเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งนะคะ ลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เข้าไปเต็มๆ พ่อแม่พี่น้อง เข้าแบบตัวเน้นตัวเจาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งประวัติของลุงส่งจักหน่อยเนาะ ว่าของลุงส่งเข้ายังไง เข้าแบบไหน เดินไหม งวดนี้ก็เข้าไปที่สามตัวรูดนะคะ จับคู่ไม่ถึงเนาะ จับคู่ให้ 38 ออก 39 เนาะ แต่ว่าของลุงส่งเคยแตกสามตัวก็มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ก็เข้าไปตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะนะ ตัวเน้นตัวเจาะนะ ถ้าเข้าเข้าตรงๆนะของลุงส่งเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะด้วยหลายรอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครเป็นแฟนคลับลุงส่งจะรู้กันดี งวดนี้จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ 1 มาทั้งบนและล่างนะคะ 1 มาทั้งบนและล่าง งวดนี้หลุดค่ะ อย่าให้เบิ่งประวัติโดนหลายมาดามตีให้เบิ่งแน่ จะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าของลุงส่งนี่จะเดินทางอุบลนะส่วนมากงวดนี้เข้าไปที่61เด้อทางอุบลเด้อ ส่วนมากจะไปทางอุบลเด้นี่เห็นบ่47ก็ไปทางอุบลเด้นี่ของลุงส่งนี่แหละถึงอยากให้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้อง ทางอุบลหลายงวดแล้วเด้ของลุงส่ง หลายงวดแล้วค่ะหลายงวดหลายงวดที่มาดาม เวลาเว้าของลุงส่งบ่ได้มาดามจะเว้าดูอยู่เรื่อง ที่ว่าเข้าทางอุบล เข้าทางอุบลน่ะจะเว้าหาดูอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่ะเรามาติดตามชมบาทนี่ ให้เบิ่งอีกก่อนนี่จังหวัดนี้ก็เข้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง5775เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะของลุงส่ง เดินดีค่ะเดินดีถือว่าเดินดี ถือว่าเดินดีของลุงส่งพ่อแม่พี่น้องอ่ะแตกบนล่างไปแล้ว8เซียนดัง ของลุงส่งมาอันดับหนึ่งในงวดที่ผ่านมา เพราะว่าสรุปให้8เซียนดังของลุงส่งจะอยู่ใน กลุ่มสรุป8เซียนดังถ้าใครเข้าไปเห็น คันผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งเข้าไปติดตามชมได้บัดสิว่าอ้าวออกแล้วคือจังค่อยว่าเข้าแท้ คือบ่เห็นบัดสิว่ากลับเข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อสรุป8เซียนดังลาวพัฒนาเมื่อวานนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาติดตามของลุงส่งกันไปเลยเนาะ ว่าของลุงส่งจะเดินต่อไหมจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแคปไว้ก่อนเลยก่อนมาดามสิอ่านเนาะ หรือถ้าใครยังแคปหน้าจอไม่ทันไม่ เป็นก็รีบเอาสมุดปากกามาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาดามอ่านให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าไม่เยอะไม่หลายหางลุงส่งให้มาเอาเตรียมสมุดปากกาพ่อแม่พี่น้อง ลวดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในวันจันทร์ที่9ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่7วันเสาร์เด้อค่ะเด้อลงให้ก่อน2วัน ลุงส่งให้มารูด4กับ1เลขติดเลขวิ่นเด้อค่ะเด้อ ก็จะมี2มี6มี3จับคู่2ตัว6หาง2 4 4 6 4 3 1 2 1 1 2 6 1 1 3นะคะ3ตัว3หาง8 2 4 2 4 6 2 2 4เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเน้น4หาง 2 4 4 6 1 2 6 1เด้อค่ะเอาไปกลับน้ำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นของเพิ่นเขาตรงๆบัดสิเอาตรงๆเด้อ เพื่อมันออกตัวกลับตัวเน้นนะเนาะกลับไว้เนี่ยแล้วก็อย่าลืมติดไว้น้ำเด้อนี่เด้อ เพื่อว่ามาเนาะแล้วก็3ตัวเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้อง เน้น3ตัวคือเก่าทุกหางนะคะอ้าวแคปหน้าจอแล้วเรามาดูว่าของเพื่อนๆมีใครเข้ามั่ง8เซียนดัง แล้วก็จะให้ดู7เซียนดังเนาะเพราะว่ามี2กลุ่มเด้พ่อแม่พี่น้อง เป็นหยังคือแยกเพราะว่ามันหลาย คลิปมันสิยาวเกิน FC ก็สิบ่อยากเบิ่งเนาะ ว่าคันคลิปยาวหลายข่อยก็บ่อยากเบิ่งเด้ ข่อยก็สิไปทำธุระเพิ่นก็สิว่าเนาะ อ่ะ ใน7เซียนดังก็จะมี ของหลวงพี่แขกก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะเข้าไปแต่ตัวรูด เข้าไปที่6นะคะ ตัววิ่นเพิ่นกอดข้อกันมากพ่อแม่พี่น้อง แต่หลวงพี่แขกให้น้อยมาก ให้น้อยมากเนาะ4หาง ถือว่าเยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเยี่ยมมาก แล้วก็ของปู่โคราชเนาะของปู่โคราชยังไม่หลุดนะคะเข้าไปแต่ตัว รูดเนาะ อ่ะรอติดตามชมอยากให้ตามของใครคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ของ7เซียนดังค่ะ กลุ่ม7เซียนดังจะเป็นของเซียนหนุ่ม จะอยู่ในกลุ่ม7เซียนดังเข้าไปอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งดูว่าของเพิ่นเข้า2งวดติดแล้วแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่างวดก่อนก็เข้านะ53ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะนะคะ53ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ แล้วงวดเมื่อวานที่ผ่านมาเข้าไป0990ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่ก็ถือว่าผ่านแล้วก็ไปทางอุบลพร้อมพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง ไปทางอุบลพร้อมพุ่นเด้ ทางอุบลแฟนคลับหลายเด้อของเซียนหนุ่มเป็นจังไดหมานบ่หมานบ่เดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะให้มาแล้วนะคะให้มาแล้ว ของเซียนหนุ่ม แล้วก็ของมาดามบตงวดพ่อแม่พี่น้องหลังจากเข้า3ตัว หลังจากแตก3ตัว ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาอีกแล้วของมาดาม หลายงวดเราได้เป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะถ้าใครอยากให้ลงให้ คอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง อยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของเลขมีที่มา ถือว่ายังไม่หลุดจับคู่ให้ไม่ถูก9ยังมาเนาะหลังจากแตก3ตัว คือของมาดาม แตก3ตัว แล้วมาเข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ล็อกกิ๊กก็ยังเข้าอยู่นะ สองตัวมาตัวศูนย์มาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้ไม่ถูก จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ แล้วก็ของซองสุวรรณ ตัวรูดมาทั้งบนและล่าง คันหันหัวกับเขาเป้พุ่นละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เว้าคักเนาะเจ้าติ แล้วก็ของชอเชษชัยเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าแบบไม่ต้องกลับ มีแฟนคลับยังติดตามบ่เนาะ ชอเชษชัยเนาะ เนาะ เพราะว่านานแล้วเนาะ ของชอเชษชัยกลับมาเดินแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ รอติดตามชม อ่ะ มาแคปหน้าจอของลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่นี่เราก็สิได้ไปทำการทำงานบาดนี้ ก็จะได้ต่อคลิปใหม่ต่อไปพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามชมของใครต่อไปเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ และคลิปต่อไปรอติดตามชมของเซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าของเซียนหนุ่มเข้าไปสองงวดติดเนาะ เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะ แล้วก็ของชอเชษชัยเนาะที่เข้าไป ลงคนที่เข้าไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วอยากให้ลงของใครก็คอมเมนต์เข้ามาได้คือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลงให้เนาะ จะตามให้ค่ะ เลขมีที่มาก็ให้มาแล้วนะคะ อ่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ